วันนี้นะครับน้องสาวหนุ่ยจะพาไปเลยทางด้านสปสชย้ำนะครับว่าหลังจากวันที่1 กรกฎาคม 2565 ผู้ป่วยโควิด -19 ยังคงรักษาตามสิทธิ์ได้ฟรีนะครับและเป็นผู้ติดตามได้ในช่วงของ
แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะกิดสะกิดข่าวครับ
แรงสะคิด สะกิดข่าว
สปสช.ย้ำหลัง1 กรกฎาคม 65 นี้ผู้ป่วยโควิด-19 ยังรักษาตามสิทธิ์ฟรีจ้า สวัสดีจ้า หลายคนพอเห็นว่าสถานการณ์โควิด-19 เริ่มดีขึ้นก็ค่อยบายใจขึ้นมาทันทีแต่ว่าคนที่ว่ายังมีการติดเชื้อโควิด-19 นี่แหละก็คงกังวลว่าฮะติดขึ้นมาแล้วต้องรักษาที่ไหนได้บ้างตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นี่แหละก็ออกมายืนยันว่าผู้ป่วยโควิด-19 ยังรักษาฟรีตามสิทธิ์เหมือนเดิมถึงแม้ว่าโรคโควิด-19 จะเริ่มเข้าสู่ระยะโรคประจำถิ่นก็คือวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วจ้าโดยจะมีการปรับแนวทางการจ่ายค่าบริการทางสาธารณสุขเนี่ยนะโรคโควิด-19 ซึ่งบอร์ดสปสช.เขาก็จะมีการพิจารณาวันนี้แหละจ้า โดยประชาชนกลุ่มเสี่ยงโควิด-19 เนี่ยนะก็ยังคงขอรับชุดตรวจ ATK ที่ร้านขายยาแค่บ้านที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปเป๋าตังได้พอตรวจและติดเชื้อเนี่ยนะกลุ่มที่มีอาการไม่มากหรือว่ากลุ่มสีเขียวก็ให้เข้ารับการรักษาที่แผนกผู้ป่วยนอกแบบเจอแจกจอบตามสิทธิการรักษาส่วนกลุ่ม608นี่นะหรือว่าคนที่มีอาการรุนแรงก็จะต้องพบแพทย์เพื่อจะเข้ารับการรักษาถ้าหากว่าเกิดอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินตามเกณฑ์สีเหลืองสีแดงนี่นะก็ยังใช้สิทธิ์ยูเซฟพลัสเข้ารักษาตามโรงพยาบาลที่โยแคที่สุดได้โดยไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 ก็ไม่จำเป็นต้องโทรแจ้งสายด่วนสปสช. 1330 แล้วนะจ๊ะแต่ว่าสามารถโทรสอบถามข้อสงสัยขั้นตอนหรือว่าต้องการอีโทรประสานหาเตียงเข้าการรักษาในโรงพยาบาลได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะใครโรตัวเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไปเอาชุดตรวจ ATK ตามร้านขายยาแค่บ้านที่เข้าร่วมโครงการและก็ถ้าหากว่ารู้ว่าติดเชื้อโควิด-19 ก็สามารถรักษาตามสิทธิ์ของสปสช.ได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย